ไงบ้างกับงาน
ก
celebrate วัน็นี้
เป็นงาน Happy Birthday นะฮะของ King Power นะครับผมก็เป็นงานที่เรียกว่า ได้แจมกับศิลปินหลายท่านมาก อย่างเช่นแบบ 4EVE แล้วก็ JJ1 นะก็สนุกมากแล้วก็เป็นงานที่เรียกว่าหลายสีสันมากๆ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้เล่นสดเพลง เป็นไปได้ไหมครับผมของ King Power ครับผม
อืมแล้วเป็นไงบ้างพอได้เล่นสดแล้วแฟนๆ feedback กลับมายังไงบ้าง
ก็ดีครับ enjoy มากวันนี้เป็นวันที่ enjoy มากๆ แล้วก็แฟนๆทุกคนก็ ต่อให้บางคนยังร้องไม่เป็นนะ แต่ก็พยายามเราพยายามเราเห็นความพยายามตรงนั้นอยู่
เออ
ฮะ
ตั้งเป้ามาว่ากี่ล้านวิวที่ปล่อยออกมา
อันนี้เพลง Black Tie หรือเพลง
เพลงที่มันเออ
อ๋อโอเคครับเพลง Black Tie ผมยังไม่ตั้งเป้าหมายอะไรเลย ผมคิดว่า มันด้วยความที่มันเป็นเพลงภาษากลด้วยมันมีความแบบเนื้อหาที่ต้องแบบตีความต้องนั่นอะไรเงี้ยก็แค่ว่าถ้ามันได้ inspire คนที่เขาฟังเพลงอะไรเงี้ยผมว่าอันนั้นมันเป็นแบบน่าจะเป็นตอบโจทย์ของมันแล้วอะไรเงี้ยไม่ได้หวังเรื่อง feedback อะไรเงี้ย
แต่ปล่อยออกมากระแสก็ดีทีเดียวเลย
ก็ค่อนข้างดีครับ
คนโฟกัสเรื่องชุดเรื่องอะไรด้วย
ใช่ครับผมก็มันมีหลาย ๆ ชุด แล้วก็มีบางชุดที่ เป็น custom ที่เป็น custom made ออกมาครับผมแล้วก็เป็นชุดที่ เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเป็น handmade นะครับผมแล้วก็จะมีแบบชุด fur แล้วก็เป็นชุดที่เป็นชุดเดรสลงมาครับ
อืมมันหนักนะหรือว่ามัน
ก็ถามว่ามันหนักไหมทุกชุดอะมันเป็นคอลเลกชันผู้หญิง มันจะมีบางชุดที่มีน้ำหนัก บางชุดก็เป็นแบบว่าคลุมแบบใส่สามชั้นอะไรเงี้ย เออมันจะเหมาะสำหรับ winter ถ้าเราถ่ายใน winter แต่เราถ่ายที่ประเทศไทย ซึ่งมันมี only summer เท่านั้นก็จะร้อนนิดนึงแต่ว่าด้วยความที่มันชุดมันแบบเหมาะกับ MV มากๆอะไรเงี้ยเออมันก็ทำให้ MV มันดู เหมือนแบบมีอะไรบางอย่างมี energy บางอย่างของ Valentino แล้วก็ถึงแม้ว่ามันจะร้อนเพราะเราถ่ายใต้พื้นดินก็ไปอีกที เพราะว่าเราถ่ายที่แบบลานจอดรถอะไรเงี้ยเออแต่ว่ามันก็ได้ feel
อืม
ครับ
อะไรหนึ่งเพลงที่ร้องเมื่อกี้ด้วยกัน
ครับผม
อยากรู้จักไม่รู้จบ
ครับผมอยากรู้จักไม่รู้จบครับผมก็ คือตอนแรกชื่อมันเป็นชื่อนั้นไง <laughs> ขอโทษ
อ้าวเหรอ
ใช่เป็นไปได้ไม่รู้จบก็คือเป็นอยากรู้จักไม่รู้จบใช่ครับผมขอโทษฮะครับ
อ่า
เป็นเพลงหนึ่งที่ผมเขียนขึ้นมาตอนแรกเขียนมาเป็นเมโลดี้แล้วก็ มีหลาย ๆ ท่านที่มาช่วยในเพลงนี้ด้วย แล้วก็ ขอบคุณจริง ๆ ที่มีหลายศิลปินที่เข้ามาแบบอย่าง 4EVE หรือว่า JJ1 ทำให้เพลงมันสมบูรณ์มากขึ้นแล้วก็แบบแต่ง part แต่ละ part ก็จะมีเขาเรียกว่า possibility maker แต่ละคนที่แบบมีcharacter ที่ไม่เหมือนกันมารวมกันในเพลงเพลงนี้อะไรเงี้ย
มันยากไหมเอาต้องเอาแต่ละคนมาแบบว่าเขาเป็นยังไงตัวตนเขาเป็นยังไงเพื่อเอามาอยู่ใน
ถามว่ายากไหมแต่ก็ยากประมาณหนึ่งเพราะว่าผมไม่เคยทำเพลงที่ศิลปินเยอะขนาดนี้คือแค่
เออ
4EVE ก็หลายคนแล้วแล้วยังมี
อ่าอ่า
JJ1 แล้วก็มีผมอีกอะไรเงี้ยซึ่งมันก็
เออ
รวมกันก็10คนแล้วอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างยากที่จะแบ่งท่อนแต่ละคนให้แบบอยากให้ทุกคน shine ในเพลงนี้แบบในแต่ละท่อนอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างยากนิดนึง
ไม่งั้นสาม unit ตีโจทย์ยังไงบ้างเอา unit ของเราก่อน
unit ของผมเองใช่ไหม
เออว่าต้องตีโจทย์ออกมาเป็นแนว รสชาติหรือเป็นสีแบบไหน
คือของผมจะเป็น สีแบบไหนเหรอ ผมว่ามันจะเป็นแนวทางที่ สดใสในแง่มุมที่สดใสของผมอย่างเช่นแบบสีเหลืองหรืออะไรเงี้ย มีความแบบสดใสในแบบของมันแล้วก็ เริ่มเปิดเพลงมาด้วย mood นั้นอะไรเงี้ยผมแล้วก็เริ่มมี 4EVE เข้ามาซึ่งโอ้โหนี่มีหลากสีเลยฮะนี่เป็นแบบ ทุกคนที่อยู่ใน 4EVE ก็คือมี character ลงลึกลงไปอีกอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าพอเขามาอยู่ตรงนั้นทำให้แบบก่อนเข้า hook มันดูสดใสมากๆมีหลากหลายสีแล้วก็มาที่ hook แล้วก็ มีเจเจหนึ่งเข้ามาอีกอะไรเงี้ยซึ่งเจเจหนึ่งก็มีความแบบ ดูโอเล็กๆที่มีความเป็นผู้หญิงผู้ชายอะไรเงี้ยซึ่งเคมีเขาเข้ากันอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันทำให้เพลงดูแบบมีแง่มุมความรักที่หลากหลายแต่สดใสเป็นเรื่องเดียวกัน
อืม
แรงบันดาลใจได้มาจากเพราะมันก็ดูแต่ละคนก็มี character ที่แบบต่างกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ จริงๆแรงบันดาลใจเพลงนี้มันมาจากการที่เรารู้สึกว่า ทุกๆอย่างในชีวิตมันเป็นไปได้มันแค่ว่าเราเริ่มมองหาความเป็นไปได้นั้นหรือยังอะไรเงี้ยมันมี ความพยายามมากพอหรือยังที่จะหาความเป็นไปได้เหล่านั้นอะไรเงี้ยผมรู้สึกมันมาจากตรงนั้นแล้วก็ค่อยๆเขียนเนื้อมาโดยแบบมี King Power เป็น inspiration ในเพราะว่าด้วยตัว King Power มันคือการที่ ทำให้สิ่งต่างๆเป็นไปได้สิ่งอะไรที่มันดูเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ยอย่างการที่เราได้ร่วมงานกับศิลปินหลายท่านอย่าง 4EVE หรือว่า JJ1 ในเวทีเดียวกันอะไรเงี้ยมันก็เป็นความเป็นไปได้อันนึงแล้วก็ มีความเป็นไปได้หลากหลายมากไม่ว่าจะเป็น สินค้าต่างๆหรือว่าโปรโมชั่นต่างๆที่เราคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้มันก็เป็นไปได้ก็เลยแบบหยิบเอาความ inspiration ตรงนั้นมาแต่งเพลงนี้
เชิญชวนกิจกรรมนี้ถึงสิ้นเดือน
ครับผมก็Happy Birthday King Power อีกทีนะครับผมก็เป็นเดือนที่เรียกว่ามีเซอร์ไพรส์มากมายแล้วก็เป็นเดือนที่ผมบอกเลยว่าเหมาะกับการช็อปมากที่สุดแล้วก็ สำหรับใครที่แบบ ไปต่างประเทศแวะอะไรเงี้ยก็ซื้อแวะซื้อที่ Duty Free ได้เลยมันเป็นเดือนที่เหมาะกับการช็อปจริงครับผมมันก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาในช่วงนี้ถ้าใครคิดว่าอยากจะซื้ออะไรบางอย่างอยู่ในช่วงนี้ก็ถึงเวลาแล้วครับผมสำหรับการซื้อสิ่งนั้นครับผม
อ่ะพี่ถามเรื่องผลงานการแสดงบ้างเป็นยังไงบ้างสองเรื่องที่เราจะได้เห็น
ก็ Wuju Bakery เรื่องแรกก็ตอนนี้ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็น่าจะรอ on air แล้วก็เป็น <laughs> เรื่องหนึ่งที่ถ่ายทำกันมีอุปสรรคยากเพราะว่าคือบางทีเขาพูดภาษาเกาหลีมาผมต้องจำว่าเขาพูดอะไรแล้วก็จำว่าคำไหนมันแปลว่าอะไรเพื่อที่จะ
ยากไหม
react กับเขาได้ถูกอะไรเงี้ยแล้วพอเหมือนถ้า react ไม่ถูกเราก็จะรู้สึกว่า มันจะไปต่อลำบากมันจะ flow ลำบากอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ต้องจำ
อ่า
ทั้งตัวบาร์โค้ดเองก็ด้วยบาร์โค้ดก็ต้องจำภาษาเกาหลีเพื่อตอบโต้กับเขาอะไรเงี้ย ก็ยากครับแล้วมันไม่ได้มีแค่เกาหลีไทยครับมีฟิลิปปินส์อีกอะไรเงี้ยก็จะมีภาษาอังกฤษก็คือเป็น
ก็คือนานาชาติ
เรียกว่าหลายชาติเลยครับผมในเรื่องนี้
จริงๆช่วงแรกมันต้องปรับตัวหรือมันต้องหา trick ตรงไหนที่รู้สึกว่าต้อง get ว่าเออมันต้องเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้
ผมว่ามันคือการที่เราคุยกันมากกว่ากับนักแสดงทุกคนว่า เราคุยกันก่อนฉากว่าเราจะทำตรงไหนในจังหวะไหนเพื่อเพราะว่าถ้าสมมติว่าเป็นภาษาไทยเราจะรู้อยู่แล้วว่าแบบตรงนี้เรา improvise ไม่ได้อะไรเงี้ยแต่เนี้ยมัน improvise ไม่ได้มันคือการที่แบบ อันนี้ทำอันนี้แล้วตรงนี้ทำอย่างนี้อะไรเงี้ย
แสดงว่าออกเสียงผิดก็ชีวิตเปลี่ยนเลย
ก็คือถ้าเขาออกเสียงภาษาเกาหลีผิดผมก็ไม่รู้นะแต่เขาคงไม่ออกผิดหรอกเพราะว่าเขาเป็นเกาหลี
เออ แล้วเราอะ
แล้วเราต้องพูดอะไรกับเขา
ผมพูดภาษาไทยครับ
แต่ว่าเวลาไปพากย์คือเป็น
พี่ต้องรอดูเลยก่อน
เออ
ครับผม
แล้วความยากของเรื่องนี้สำหรับเจฟว่ามันยากตรงไหน
เนี่ยเรื่องภาษาเรื่องการเตรียมตัวที่มันอาจจะไม่ได้เยอะมากแล้วตัวบทที่ค่อนข้างจะเป็น comedy มากๆมันเป็น comedy ที่ rom-com ที่ part comedy 70%น่ะแล้วเราไม่เคยเล่น comedy มาก่อน
อืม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 
มันก็เป็นครั้งแรกที่เราได้เล่นอะไรที่มันแบบ ต่างออกไปจากปกติครับผม
อืมอืมเราจับมือกับบาร์โค้ดยังไงบ้างว่าเฮ้ยเราต้องรอดกัน
ก็เยียวยาใจกันทุกวัน
เออทำไมอ่ะ
ก็ตอนเช้าเพราะว่าทุกวันจะมีโดบวิตามิน
เออเออ
<laughs> เพราะว่ามันนอนน้อยอะไรเงี้ยวันนี้อ๋อ5 ชั่วโมงเพราะว่าเลิกกองก็ตี 3ตี 4แล้วอะไรเงี้ยแล้วบางทีเราต้องตื่นมาบางทีมันจะต้องมี special effect อะไรที่มันต้องแต่งบนตัวอะไรเงี้ยก็ต้องตื่นมาก่อนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็คือให้กำลังใจกันแบบบอกว่าเอ้ยมันมีคิว เท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วเรามาถึงคิวที่เท่าไหร่แล้ว <laughs> แล้วมันยังเหลือ
อ๋อคือต้องแข่งต่อเวลา
<laughs> ใช่แล้วเราก็เออแบบเรายังไหวอยู่แล้วก็จริงๆต้องขอบคุณแฟนคลับด้วยที่ส่ง food truck มา
อ่าอ่า
ทุกวันทุกเวลาคือวันหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้มีแค่อันเดียวมันมีแบบ เช้าสายบ่ายเย็นกลางคืนก่อนนอนมันแบบมีบางทีมี5คันอะไร6 คันก็ขอบคุณจริงที่แบบส่งกำลังใจไป
อ่า อ่า อ่าเราชิมทุกวันเราชิมทุกมื้อเลยมั้ย
เออผมชิมทุกมื้อแล้วก็ ทีมงานก็อิ่มกันไปพร้อมๆกันครับ
อ่า จริงๆพอเจฟชิมทุกมื้อแล้วหน้าเราจะ continue ไหมเพราะเราชิมตลอด
ก็ เราก็ต้องควบคุมตัวเองบ้าง
<laughs>
ว่าเอออะไรอย่าเกินไป แต่จริงๆผมกินน้อยอยู่แล้วเวลาเข้าฉากเพราะว่ามันต้อง concentrate อะไรเงี้ย
อ่ะแล้ว
แต่ก็ดีใจที่ทีมงานเขามีอะไรให้แบบกินอะไรแบบ energy อะไรเงี้ย
อ่ะแล้วบาร์โค้ดล่ะน้องกำลังโต
น้องกำลังโตก็ ส่วนมากของที่น้องกินไปมันจะไปทางข้างสูงมากกว่า
อ๋อมันยืด
ใช่ครับผมมันจะทำให้น้องตัวสูงมากกว่าแต่ตอนนี้เริ่มสูงไปแล้ว
สูงเกินพี่ยัง
เออ ผมตอบคำถามนี้ผมข้ามผมขอข้าม
อ๋อคือปีคำถาม
เปลี่ยนคำถามเลย
เออเราจะได้ดูเมื่อไหร่ครับ
จริงจริงๆสูงกว่าแล้วตอนนี้
จริงเหรอ
ใช่สูงกว่าแล้ว
อุ๊ยต้องโตเร็วมากเลยนะ
ใช่น้องโตเร็วมากแล้วก็ตอนนี้หล่อมากด้วยเป็นหนุ่มแล้ว
อ้าว
ใช่
มีน้องมีมาปรึกษาเรามะการใช้ชีวิตยังไงพี่หรือว่า
เออจริงๆเราคุยกันตลอดแล้วก็แบบสิ่งที่ advice น้องคือในเรื่องของเพลงอะไรเงี้ยว่าคือตัวจริงๆน้องเป็นคนที่มี talent ในการแบบ เขียนเพลงด้วยนะคืออะไรคนจะไม่รู้ว่าบางเพลงเขาเขียนขึ้นมาเองอะไรเงี้ยคือผมก็ advice ในเรื่องเชิงโปรดิวเซอร์อะไรเงี้ยเราไม่อยากจะไป บอกเขาว่าเขาควรทำไงแต่อยากให้เขาเป็นในแบบที่เขาเป็นแล้วก็
อ่ะ
shine ในแบบที่เขาเป็น
แสดงว่าเราเป็นอาจารย์เจฟให้เขา
เราเป็นตอนนี้เราเป็นรุ่นน้องแล้ว
แล้วทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขาสูงเกินเราแล้ว
อ๋อ
เราเป็นแค่รุ่นน้องที่ให้คำแนะนำเขา
เออ
ครับผมแต่ตอนนี้เขาเป็นพี่ตินสิทธิ์อยู่ในมหาลัยแล้วไง
อ๋อ
ใช่ใช่
อ่ะ
เราเพิ่งยังเรายังไม่ถึงมหาลัยเรายังม.6 อยู่อายุเรายังน้อยอยู่
โอ้โห ขี่กันมาก
จะได้ดูตอนไหนเนี่ย
เออผมคิดว่าน่าจะดูน่าจะปลายปีนี้หรือไม่ก็ไปเป็นช่วงแบบต้นปีหน้า
ไม่มันเป็นสองภาษาเลยป่ะหรือว่า
มันจะไม่มีแบบภาคครับอ่ะ มันจะเป็นแบบว่าแต่มันจะ
อ่ะ
make sense ในตัวบทเรื่องของมัน มันไม่ได้แบบว่าคนหนึ่งพูดภาษาหนึ่งแล้วคนหนึ่งพูดภาษาหนึ่งแล้วมันจะไม่ make sense มันจะมีเหตุผลในแต่ละ
อ่ะ
part อยู่ว่าทำไมเขาถึงพูดภาษานี้กัน
แสดงว่าดูเราไม่งงไม่แบบว่า ไม่เอ๊ะ
ไม่งงไม่งงใช่ใช่แล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มี CG เยอะมาก เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องมนุษย์ต่างดาวอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมก็แม้แต่ผมเองก็ตั้งตารอดูว่า CG มันจะออกมาเป็นแบบไหนครับ
มันยากหมดนะ CG ภาษาหน้าตาการแสดง
ใช่บางทีเราต้องจินตนาการ แต่มันไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นเลยแต่เราต้องจินตนาขึ้นมาอะไรเงี้ย
ก็คือเป็น blue screen ไปในนี้ไปเลย CG เลย
ใช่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 
จริงๆถือเป็นงานแสดงแรกของเราไหมหรือว่าเคยก่อนหน้านี้เคยแสดงมาแล้ว
หมายถึงเรื่องที่แบบต้องมี CG ต้องมีภาษาต้องมีองค์ประกอบความยากเข้ามา
อ๋อ จริงผมจะเป็นแบบเชิงแบบ MV มากกว่าที่มันมี CG บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวหนังที่เป็นแบบ CG เลย comedy เลยอะไรเงี้ยไม่เคยนี่เป็นครั้งแรกใช่
อ่ะทั้งเรื่องหนึ่ง CG เท่าไหร่ถ้าจะต้อง
โอ้โหเยอะมากเลยอ่ะคือมันตั้งแต่เปิดเรื่องเลย ก็ประมาณ 60%เป็น CG ใช่
โอ้โหแต่เรายังอยู่นั้นได้40%
เราอยู่ในตรงนั้นแหละครับ ส่วนมาก CG ก็เป็นฉากผมนั่นแหละ
อ๋อเหรออ๋อเอออ่ะแล้วอีกเรื่องหนึ่งเราจะได้ถ่ายทำเมื่อไหร่
ใช่ ครับ หมายถึงเรื่อง
จากอิงฟ้า
อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับ น่าจะเป็นช่วง ปลายปลายปีนี้ December ไม่ก็เป็นช่วง มกราคมอะไรเงี้ยเราก็จะได้เห็นการ
อืม
ถ่ายทำแล้วผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกแล้วก็ได้ร่วมงานกับหลายท่านเลยที่เป็นแบบนักแสดงอาชีพอะไรเงี้ยก็ เป็นเรื่องที่ชอบด้วยความที่มันมีความเป็น thriller ผมชอบดูหนัง thriller อยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยตื่นเต้นไปหมดเลยในบทแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงในตัวรูปลักษณ์เยอะด้วยอะไรเงี้ยก็รอดู
เปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ยังไง
เอางั้นตั้งแต่วันนั้นพี่ถามแล้ววันเนี้ยเราได้ไปทำไอ้นั่นมาอย่างที่เราเปลี่ยนรูปลักษณ์ที่จะต้องเป็น
ยังครับยังครับแต่จะได้ค่อยๆได้เห็นอยู่แล้วเพราะว่าผมทำอะไรก็คนก็จะได้เห็นว่ามันอะไรเปลี่ยนไปบนตัว ครับ
มันมีกังวลตรงไหนมากกับเรื่องผมกับเรื่องผิวกับเรื่อง
ก็มีบ้างมีบ้างแต่ว่าผมก็ เพื่องานแสดงที่ดีก็ผมก็อยากให้มันออกมาเป็นตัวละครตัวนั้นอ่ะได้ดีที่สุดในเรื่อง
มันต้อง skinhead ใช่ไหม
อันนี้ต้องรอดูว่า skin ไหม skin ไม่
ต้องตัดผมไง
skin ต้องรอดู
เราคิดไหมว่า ทรงหน้าเราแบบกับ skinhead จินตนาการยังไงเราชอบจินตนาการนะ เดี๋ยวคิดมา
เคยลองไปใส่แอปก่อนไหม
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เออเคยไปใส่แอปมาที่
<laughs>
ใส่แอปแบบ
แบบมีหลายๆแอปที่แบบเอาทรงไหนหัวทุยไหมหรือว่า
ไม่มีคิ้วไม่มีผม
คือใน
ยังไง
TikTok มันมีแต่ฟิลเตอร์พระอะแล้วพอมันก็เป็นแบบไม่มีผมเลยมันก็แบบไม่ได้อีก
อ๋อมันไม่มีคิวด้วยเออ
เออมันไม่มีคิวด้วยมันก็เลยแบบเฮ้ย
ใน TikTok นะเออ
ใช่ใช่ผมก็เลยว่าเออ ได้แต่จินตนาการเอาแต่ว่ายังไม่รู้นะว่าเป็น skinhead หรือเปล่าอันนี้ยังไม่
เออ
confirm 100%แต่ต้องรอดู
เออแสดงว่ามีความกังวลเบา
มีความกังวลเล็กๆเรื่องผมแต่ว่าตอนนี้เราก็ work out หา solution ที่มันแบบว่า
ๆอืม
คือผมไม่อยากให้มันออกมาดีที่สุดไม่อยากให้มันแบบเฮ้ยเราไม่ตัดผมเพราะว่าเราไม่อยากจะแบบ เรากลัวว่าเราจะดูไม่ดีหรืออะไรเงี้ยอยากให้มันงานแสดงออกมาดี
แสดงว่าเจฟรักใสก็คือจำปีนี้ไว้ปีหน้าก็คือเจฟ skinhead แล้ว <laughs> ให้ทุกคนเก็บภาพนี้ไว้เลย
พี่รอดูแล้วกัน
เออ แล้วมันใช้เวลานานไหมในการถ่ายทำ
<laughs> ครับ ไม่นานมากประมาณ2-3เดือนก็น่าจะโอเคแล้วเพราะว่า แต่ละซีนที่เราไปถ่ายนี่ก็ไกลอยู่ครับผมก็อาจ
ขึ้นเหนือลงใต้ขึ้นเหนื
ก็ไปถ่ายใต้น้ำอะไรอย่างเงี้ยครับผม ล้อเล่นล้อเล่น
ไม่ใช่ไประยอง
ก็จะถ่ายไกลอยู่ถ่ายไกลอยู่แต่ว่าก็ให้มันเหมาะกับแบบสถานที่ที่พี่บอสเขามีไว้ในหัวจริงๆ
ฝาก
ครับผมก็ฝาก King Power ก่อนเลยนะครับผมมาเป็นไปได้อยากรู้จักไม่รู้จบนะครับผมแล้วก็ ฝากในเดือนนี้เป็นเดือนตุลาคมที่ King Power เป็นเดือนวันเกิด King Power นะฮะก็ถ้าใครอยากจะช้อปปิ้งนะแนะนำมาช็อปในเดือนนี้ก็มีเซอร์ไพรส์มากมายนะครับผมแล้วก็ฝาก Jeff Satur นะครับเพลงใหม่ Black Tie ตอนนี้ปล่อยมาแล้วนะครับผมก็ฟังได้ในสตรีมมิ่งทุกช่องทางแล้วก็สามารถฟังได้ในMV นะครับผมของ Jeff Satur ในช่อง Jeff Satur นะฮะแล้วก็ช่วงก่อนฮาโลวีนนะฮะก็จะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่ให้แฟนๆมาทำวาดรูปว่าผมจะแต่งตัวเป็นยังไงนะฮะตอนนี้ก็เหมือนมีแฟนๆส่งรูปมาเยอะมากผมก็ยังไม่รู้ว่าผมจะแต่งตัวเป็นอะไรนะก็
อืม ไม่งั้นบอกแฟนๆไหมว่าเราอยากเป็นอะไรเกิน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 
ผมเคยพูดเมื่อวานผมอยากเป็นกระหังแต่ว่าไม่ต้องส่งภาพกระหังมาจริงๆนะฮะ
ไม่นะ กระหัง
กระหังเพราะมันมีนี่ไง
มีปีกเหรอ
ไม่มันมีตรงนี้มันตากปลาทูได้
นี่ปีก เอ้ามันเกิดไงอ๋อคือบินไปแล้วก็ปลาทูตากแห้งอะนะ
หิว มันมีเสบียงไงเราก็หยิบมากินได้
อ๋อ
ชอบกินปลาทูอย่างเงี้ย
แล้วกินปลาทูสดเหรอ
ไม่ตากแล้วไง
อ๋อตากแล้วอ๋อปลาทูแดดเดียวอ๋อ
ตากแล้ว ใช่มาถนอมอาหารได้นานๆ
ทำไมเจไม่อยากเป็นแดกคูล่าเจไม่อยากเป็นอะไรที่มันดู
คื
เป็นกระหัง
อตอบให้ตอบแดคิล่าพี่ไม่หาไง
อ่า
ตอบกระหังปุ๊บ
หรือว่ากระแสกระสือกำลังมาเราเลยเป็นกระหัง
มีคอนเทนต์ กระสือนี่จะเป็นพี่มายเป็นไปแล้วเราเน้นผีไทยครับผมวันนี้เราก็เป็นกระหังในปีนี้
อ๋อ อ๋อ
ครับผมแต่ไม่เป็นจริงนะไม่ต้องส่งมานะไม่ต้องส่งมา ครับผม
เออ
แล้วก็
เรื่อง
มีหนังอย่างที่พี่ๆเมื่อกี้ฝากไปแล้วก็จะมีอัลบั้มซึ่งจะปล่อยในช่วงต้นปีหน้าครับผมแล้วก็จะมีทัวร์6ประเทศเอเชียทัวร์ครับผมก็ฝากติดตามด้วยหลังจากที่ปล่อยอัลบั้มแล้วนะครับผมแล้วก็จะมี เซอร์ไพรส์นะครับผมเป็นรายการหนึ่งที่ยังบอกไม่ได้ในตอนนี้แต่ว่าเชื่อว่าเซอร์ไพรส์ทุกคนแน่นอนครับ ขอบคุณครับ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 
อ่ะอินเสิร์ตกับพี่เจฟ